สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องผู้บ่าวหย่อ คนทำมาหากินอีกแล้วนะครับเด้อ น้องปางวันนี้มาทำอะไรลูก
มาปลูกผัก
มาปลูกผักผักอะไรคะ
เออปลูกต้น ต้นมะฮุ่ง
ต้นมะละกอ เนี่ยครับผม เดี๋ยวสิมาปลูกต้นมะฮุง ปลูกอยู่ที่บ้านผมไถไว้ครับ
ไงอยู่ข้างหลังเราเนี่ย
ผมก็ปลูกไปแล้วหลายต้นแล้ว แต่นี่โอ้แดดแห้งปลูกตอนเที่ยงเลยครับบ่รู้มันสิรอดบ่รอด เอามากก็เหี่ยวแล้วมาไกลครับผมแดดมันถือความเดียว นี่ครับ
ต้นผักของเรา
ต้นพันธุ์ เบี้ย โอ้เดี๋ยวจะไปปลูกแถวพุ่นแล้วครับ
เอ้าทำไมไม่ปลูกตรงแถวนี้ล่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวป๊าป๊าไปปลูกตรงโน้น เดี๋ยวให้ถ่ายเบิ่งเอผมปลูกไว้สองสองมือมือเดียวเมื่อวานนี่ แต่ว่ามันก็เหี่ยวแล้ว คอหักเลย
ต้นอะไร
ต้นมะละกอนี่เหรอลูก นี่ดิ นี่ โอ้ปลูกเป็นแถวไปเลยครับ ได้สองแถวแล้ว สามสิบต้น
โอ้ยน้องน่ารักจะดูเด็ก เนี่ยตรงเนี้ย
อ่าผมเดี๋ยว ตอนปลูกเดี๋ยวผมขุดหลุมก่อนตอนปลูกเดี๋ยว เดี๋ยวน้องมาปางถ่ายให้นะครับเนาะ
ถ่ายให้ดู
ครับผมเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ นี่ครับไอ้นี่เบี้ยหมักพริก ต้นดีๆลูก
สนุก
ไอ้นี่เตรียม กาไปแล้วครับนี่ต้นกาออกแล้ว ออกเต็มนึงแล้วแต่ที่
นี่หมักพริกนะคะเนี่ยเนี่ยหมักพริกนะคะ
ต่อไปก็ที่ปลูกมะพริก กาไว้ พันคอหมดแล้วครับเป็นพันต้น กี่ก็ลืมทายไว้ที่ไทยตอน หดน้ำเนาะลืมผมก็ ห่อนหลายลืม นี่หดน้ำเรียบร้อยแล้วครับ ต้นมะฮุงนี่ก็ประมาณ ห้าสิบต้น ห้าสิบต้นได้นะครับ ที่ปลูก
นี่
ปลูกหลายอย่างครับผมปลูกพริกปลูกไอ้
ทุกคนทุกคนคะ ทุกคน
ผักคา
ทุกคน คิดว่าน้องมะปางจะยกอันนี้ไหวไหมคะถ้าใครยกถ้าคิดว่าน้องมะปางยกไหวช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะมาดูกันยี่ หนัก
เออ นี่ครับ บ่รู้มันสิรอด มันบ่รอด เดี๋ยวไอ้ทางกลางนี่มันห่างอยู่ กลางนี่เดี๋ยวผมจะเอามาพริก เอามาพริกมาแซมแซมใส่กลางมันร่องนี่ ไอ้นี่ก็สิปลูกต่อไปนี่ก็ช่องว่างนี่ปลูกมะพริกกับปลูกผักคา ปลูกไอ้ ต้นต้นลิ้นฟ้า ลิ้นฟ้าเตี้ย ปลูก ปลูกมะนาวปลูกหยังเลยครับ
นาว
ปลูกมะนาวพร้อมหลายอย่าง
เกลือไหม
เดี๋ยวสิเอามาปลูกเบิ่ง เฮ็ด ไอ้สวนผสมผสานครับผม ผสมผสานให้มันมีทุกอย่าง พอดีมันปล่อยไว้ก็บ่มีประโยชน์เนาะครับเนาะพื้นที่ว่างปล่อยไว้ก็รกซื่อๆมีแต่หญ้าก็บ่มีประโยชน์ก็เลยมามาปลูกผักบ่ได้หวังว่าสิได้ขายหรอกครับปลูกไว้กิน เหลือกินจังขาย เอาอยู่แบบ พอเพียงครับผมเศรษฐกิจพอเพียง ส่วนนี่ที่แรกผมว่าสิเฮ็ดฟาร์มปู ซื้อปูนามาเลี้ยง แต่ว่าปูนามันต้องลงทุนหลาย ปูนานี่ต้องมีเงินเป็นแสนอีก ทุนผมก็ยัง บ่มีหลายปานนั้นเนาะครับเนาะก็เลยเฮ็ดจั่งซี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยขยับขยายไป ภายภาคหน้าพู้นแหละครับลอง ลองเฮ็ดจั่งซี้ก่อน ก็บ่รู้ว่าผมสิเฮ็ดไปได้ส่ำใดเนาะครับเนาะ เพราะว่าผมก็บ่เคย บ่เคยมาเฮ็ด จั่งซี้เลยครับ
แล้วทีนี้นะคะผู้ชมเราก็จะตัดอันนี้ออก
อันไหนลูก
นี่ เราก็จะมาสร้างบ้านอยู่
อ๋อ นี่ครับอยู่หม้องนี้ มีโคนโคนเป็นอยู่ โคนหม้องกลางเดี๋ยวผมว่าสิ รถไถมาตัดเอารถไถมาดันดันแล้วผมสิไปซื้อไอ้กระท่อมไม้ไผ่ครับผมมา ปลูก กระท่อมอยู่นี่ สิเฮ็ดเป็นอาณาจักรอาณาจักรอาณาจักรภูบ่าวย้อ
ผู้บ่าวย่อ
ผู้ใดที่มาแวะเยี่ยมเยียนผมก็ มานี่เลย มาผมอยู่นี่เลยผมก็สิมาอยู่นี่เลยสิเฮ็ดเป็นอาณาจักรผมเลย ใช่ไหมน้องมะปาง
ใช่
เอาน้องมะปางลาคลิปหน่อยค่ะ
สำหรับคลิปนี้หนูก็ขอลาตัวสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมะปางด้วยนะคะ
แล้วก็พ่อผู้
สวัสดี สวัสดีครับค่ะสวัสดีครับ